ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะมื้อเย็นวันนี้จัดให้มินน้อยนะคะ เขาบอกว่า
เรื่องที่ขอกินแตงกวาหน่อยนะ
อยากกินข้าวผัดนะทุก พี่หยองก็ขึ้นไปนั่งกินเลย ถ้าจะกินน่ะ
แตงกวา
แต่หนูต้องไปเอาช้อนด้วยนะ หนูจะกินแต่แตงกวาบ่ไม่กินข้าวบ่ กินข้าวด้วยแล้วก็กินแตงกวาด้วย กิน
เพราะว่ามันจะปวดท้องเหมือนวันนั้น
ข้าวกับแตงกวา ยุงลายเธอรู้มั้ยนะเพราะ ว่าผู้ยุงลายแท้
เพราะว่า
เฮ้ยน้องเอมมี่
มันปวดท้องเหมือนวัน
พ่อยว่ายิบแตงกวานะเฮ้ยน้องนะตัวเป็นเป้งนะเฮ้ยน้องนะเฮ้ยตัวเป็นเป้งของเท่านะ
เอมมี่เมื่อกี้ตอนเอมมี่ไปเอาส้มอ่ะเห็นยุงอ่ะมากัดตรงนี้พี่อ่ะแล้วยุงสองตัวมากัดพี่เลย
พี่หยองไม่กินข้าวพี่หยองนะกินข้าวอิ่มแล้วเหรอพี่หยองน่ะ
มันกินมาม่าใหม่บัดเบะมันกินมาม่าให้กินนะ
วัน
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าพี่ยังไม่กินข้าวด้วยอ่ะจะปวดท้องเหมือนวันนั้น
กินเถอะลูกกินพี่หยองอิ่มแล้วพี่หยองกินมาม่าแล้ว หนูก็กินข้าวผัดเยอะๆ ข้าวผัดไหนมีอะไรบ้างนะโอ้มีแตงกวาด้วย
กินนะลูก
ข้าวผัดปู อร่อยไหมลูก โอ้โหยกนิ้วโป้งเลยอี <laughs> ยุ่งทั้งเมิดเห็นแต่ยุ่ง
โอ๊ย
เอาพี่หยองไม่กินจริงเหรอไม่กินเหรอข้าวผัดน่ะ อ๋อไม่กินก็ไม่กินไม่เป็นไร ถ้าอิ่มแล้วก็
เดี๋ยวปวดท้องเหมือนวันนั้นนะ
เดี๋ยวปวดท้องอันนั้นนะใครไม่กินข้าวเป็นโรคอะไรนะ
โรคขาสั่น
เป็นโรคขาสั่นแล้วใครจะเป็นโรคขาสั่น
แล้วก็ปวดท้องเหมือนวันนั้นด้วย
มินน้อยก็กินเถอะเดี๋ยวเป็นโรคขาสั่นลูกโหยุงก็เยอะมากช่วงหัวค่ำน่ะ ยุงเยอะ จับยุงเข้าไปด้วยเลย กินกลับเข้าไปเลย <laughs> ตักเยอะๆลูก
ขนาดไอ้แก๊สน่ะเอาไข่ไปชนแล้วก็เอ็ดเปลือกไข่ตก กระทะแล้วก็กินข้าวไปเลย
โอ้ยอันหนึ่งถือแตงกวาอันหนึ่งถือข้าวผัด อร่อยไหมกินเยอะๆลูกค่ะ
มันกินอยู่มันว่าอร่อยครับ
อ๋อ
แล้วแบบ
ข้าวติดปาก ไม่สองโพะโพะใส่เสื้อหนัง
เออ
โพะใส่เสื้อหนัง
แบ่งให้โอ๊ต
ไม่ได้ใส่เสื้อ
โพะใส่เสื้อหนัง รู้จักไหมเสื้อหนัง
เสื้อหนังที่แบบนั้น
<laughs> กิน ฮะเสื้อหนังไม่ใช่แบบนี้เหรอลูกแบบไหนเสื้อหนัง ฮะ
เหมือนคนไม่อาบน้ำ
โอ้เหมือนคนไม่อาบน้ำมาโพะน่ะ บอกลูก หนูก็จะกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำนะจะได้เย็นๆ ยุงอ้าพอ
เอา
พี่
พอพอพอ
ข้าวเหนียว
หยองรอน้ำมินนะตอนน้ำอาบน้ำเสร็จอะ
อ๋อข้าวเหนียว
พี่ยองอาบน้ำยังลูก
เราลองเล่นด้วยนะ
พี่ยองอาบน้ำแล้วเหรอพี่ยองก็ยังไม่อาบ
ตอนนี้ เราพาคุณไปน้อยแล้วหลัง
กิน
แซ่บ
แซ่บบลูผัดเห็ดเผาะด้วยนะทุก
อ่อนๆเลย
มานี่
คน ต้มหน่อไม้ด้วย <laughs> นี่เมนู
ลองครับ
ไม่ใช่ดู
เย็นของเรา
ลองดูกันครับ
ไม่ใช่ดู
โยนกินมือคักสิ
ครับ
อันนี้
กินโลดกินหมดก็กัน
ใครวะกินข้าวนะพูดเก่งไงวะ
น้ำมินอันนี้พี่พลอย
ใครวะ
เบต้องเรียกบอกว่า
เฮ้
พี่พลอย
ว่าเออนะพี่พลอย คนมาผู้เดียวคุณ
อ่า
อ่ะกินลูกกิน
กินข้าวกับแกงเห็ดเพาะ
ผัดเห็ดเผาะ ไปใส่น้ำอ้อเจาะ จะได้อันจิ้มนำ
ไม่เราไปพูดทั้งเรื่องคุยนี่
พูดแล้วคนนี่ล่ะ
ไปพูดเอาทั้งเรื่องมา
แต่หนูจะทำให้เหมือนในคลิปให้ดู
โอ้กล้วยหอมทองบอก
อะไรนะ
เปิดไม่ต้องขอสั่นครับ
ทำแบบนี้ ผมเป็นโรคขาสั่นครับ
ผมเป็นโรคขาสั่นโอ้ย เดี๋ยวขาก็สั่นจริงหรอกไม่กินข้าวเอากินเยอะๆลูกกินข้าวจะได้โตไวๆโตเหมือนอาพลอย
อ๋อ
เดี๋ยวมื้อลืนก็ไป้โรงเรียนบ่
โอ ย พรุ่งนี้ก็กลับแล้วพรุ่งนี้ก็กลับไปโรงเรียนแล้ว
ใช่ อย่างนั้นอ่ะ
กลับไปจำปาดงบ่
คือเป็นเต้นเรื่องตลก
จ้า กลับไปจำปาดง
เป็นโรคขาสั่นครับ
เด็กจำปาดง
ปิดเทอมค่อยมาใหม่ไม่รู้
ไอมินนอน2 คืนเหรอ
แสดงว่า เมื่อวานนี้ มาส่งตอนเช้านั่นบ่
จะบ่ายมีเป็นเช้าบ่ายเนอะ
ทุกวันนี้ไปเห็น
อ่อนได้น้ำในรอบนี้
ไป ซื้อสายพานตอนเช้าคือเห็นมา
อืม
เดี๋ยวให้กินข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว
เขาไปตรงอ้อย
เบจอยอยากพาหนูไปเล่นกับบีเอ็มนะ
เล่นได้
โอ้มันค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเล่นลูก
บีเอ็มนอนแล้วตอนนั้นอ่ะ
มันค่ำมันยุงเยอะมันมืดแล้ว
เดี๋ยวพี่อิงก็มา
กลัวเดี๋ยวรอเล่นกับพี่อิงอ่ะเดี๋ยว
พี่อิงเหรอ
พี่
พี่
ไป
ต้นน้ำก็
อิงมา
ปาม
เดี๋ยวพี่อิงมา เล่นพี่อิงกับพี่ต้นน้ำมันค่ำแล้วบ้านใกล้กัน
เหมือนเมื่อคืนเนี้ยที่หนูเล่นกับพี่อิงอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเล่นกับพี่บีเอ็มน้องบีเอ็ม
ไม่ใช่พี่บีเอ็ม
โอ้ยุงตัวใหญ่เลย
นั่นละยุ่งลุงทูดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้
อยู่ห้างก็ยุงเริ่มหลายแล้วมือใหม่
พี่ยังไปเล่นกับน้องบีเอ็มด้วย
ครับ
โอเคกินแล้วลูกกินข้าวเยอะๆให้ได้โตไวๆ
มาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินข้าวก่อนเลยนะปิ้งปลาดุกไหมพรุ่งนี้ โอเคเดี๋ยวเบ้สั่งปิ้งปลาดุกให้ กินไปตบไป
ไง
ตบไหลตบยุ่ง
<laughs> ยุงเยอะ
ไอ้รีบกลับบ้านกันนะทำไมอ่ะ
ยุงหลาย
จะไปอาบน้ำเหรอ
จ้ะเดี๋ยวพี่อันต้นน้ำไปอาบน้ำแล้วก็มาเล่นด้วยกันเดี๋ยวพี่
พี่อิงก็มา
อะไรนะ พี่อิงก็อาบน้ำแล้วก็เข้ามาโอเคน้องมินก็กินข้าว
เหมือนเมื่อคืนที่น้องมีเล่นกับพี่อิงอ่ะ
แล้วก็ไปอาบน้ำ
เอมินตอนที่ลงไปเก็บของเอมินโทรหาพี่เหรอ เอมินก็ ไอพี่เรียกน้องเอมินเอมิน
เห็นไหมถ้าไม่กินข้าวน่ะเดี๋ยวจะเป็นโรคปวดท้องเหมือนพี่หยองตอนนั้นเลยเห็นไหมพี่หยองปวดท้องเหรอลูก เราต้องกินข้าวทุกวัน
ไม่ใช่พี่เอาการดยัน
ไม่ใช่มัน
เออมันเป็นอัน
น่าทันแล้ว
ที่หนูไม่กินข้าวด้วยกินข้าวไม่ตรงเวลาด้วย
พี่พลอยเดี๋ยวหนูให้เดี๋ยวหนูป้อนให้กิน
มีพี่กลับบ้านกันนะ
โอเคมา
กลับบ้านไปอาบน้ำเหรอ
เดี๋ยวพี่หยองก็มา
เดี๋ยวหนูป้อน
ป้อนใคร
เอาป้อนพี่พลอยไง
มันจะอ่อน
ไม่ต้องเลยกินเลยหนูอ่ะ
มันจะอ่อน
ป้อนพี่พลอย
เอา
<laughs> มันจะอ่อนแล้วกินแกงเห็ดเผาะ
บอก
มันเยอะแต่มันกินไม่ได้ไง
อ๋อหนูก็กินได้ลูกมันไม่ได้เผ็ดแรง
หนูจะป้อนพี่พลอย หนูจะให้กินลูกใหญ่ๆ
ตักลูกเดียวตักลูกเดียวตักลูกเดียว
มันมีน้อยพี่บอยมาตักลูกเดียว โอ้ยโน่อ่ะอิ่มหรือยังตัวเองน่ะ
มาแล้วยังครบนะ
ตัวเองได้กินอิ่มหรือยัง
กินเลย
โอ้ย
โอ้
กินได้ลูกไม่ต้องซดน้ำกินแค่ลูกมันอ่ะ
ไม่เผ็ด เดี๋ยว
เก่งมากเก่งมาก
โอ้
เออดังเปาะเลย
เอา <laughs> เอาวาง ไป
อ่ะ กินน้ำกินน้ำไปแล้วไปกินน้ำลูกไปกินน้ำ โอ้ยโน่เฮ้ย
เธอบอกอยู่น้องเห็นป้ากินแล้วน้องเยอะ
เดี๋ยว แบบ เห็นพี่บอยกินแล้วน่าอร่อยนะเขาก็เลยอยากลอง แต่หนูหัดกินเผ็ดไว้เลยดีแล้วลูก
น้องเคยกินอะไรไง
จะได้แข็งแรงไง เผ็ดมากเหรอมิน ฮะ โอ้โห ต้องรีบไปกินน้ำเลย เผ็ดมาก ยุงก็เยอะเยอะยุงตัวใหญ่ แล้วเราเอาไปแก้มด้วยเลยนี่
จากน้ำจนเต็มแก้วบ่
นี่มาอุ่น
เดี๋ยวแล้วถ้ากินทั้งข้าวผัดทั้งข้าวเหลือ
อืม
ไม่ได้ไม่ใช่หนูตัก
ไม่ได้กินมัน
โอเค
น้ำให้
เหรอ
อันนี้พี่พลอยเดี๋ยวหนูตักให้
อ๋อ อยากกินละ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะมื้อเย็นของเรานะคะทุกคน
นะเอา